เอาเลยเอาเลยเอาเลยมิโลมิโล มิโลมิโลมิโล
お前はもう死んでいる。
นี่ เป็นไงเป็นไงปิ๊กดึงปิ๊กดึงลองจากกายหงิดก็คงไม่มีใครที่ทำได้แล้วล่ะจากผมเนี่ย มา มาโอ้ยเต้นท่าเดียวกันด้วย ชอบเลยพวกตัวปลอมซัดทีนึงบับ บับ บับอุ้ยหลบได้ ไอ้เจ้าตัวปลอม เลียดเลียดเลียดมากที่จะมาชนะข้า ไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังตียังตีเลยเหรอผลักเลย ผลักเลย เนี่ยตายแล้วหนึ่งตายไปสองตัวแล้วแต่ผมยังเลือดเต็มอยู่เลย ชนะแล้วอันดับหนึ่ง หลังจากไล่ตัวปลอมเสร็จแล้วเนี่ยไปลงแรงรีวิว skin แก๊กต่อเลยดีกว่าหวังว่าครั้งนี้ผมจะไม่โดนแบนแก๊กอีกนะ พี่เมธครับมั่นใจในแก๊กผมไหมเฮ้ยเราตอบ ขอมาก็กดก็เลย กดให้ผมเออ เชื่อสิเดี๋ยวผมขอดูแบบเซเลเทนพี่จับก่อนพี่จับโลตันเลยนะเทนอ่ะเอ้ยเทนอะไร แก๊กดิมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แก๊กตัวนี้มันต้องเราใช้ของที่พี่จับเสร็จไว้นะเพราะตอนนี้มีซาตาด้วยผมเลยออกเกาะ ให้ซาตามันยิงไม่เข้าเล่น มาเจอกับผมดีกว่านะ พี่เมธน้อยคอยรักเชื่อใจในแก๊กผมแล้วพี่จะ โหดที่สุดในเกมนี้ ดูก่อนดูก่อนมีใครไหม โอเคไม่มีไม่มีตีเลยตีเลย แย่งคลิปก่อนตัวหนึ่งสวยสวยไปเลยไปเลยไปเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยดัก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  จบแล้ว นี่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  เอ้ยเจ็บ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  โอ้โหเฮ้ยเสียเสียปิ้นเสียปิ้นเสียปิ้นเสียสปิ้นเสียสปิ้นนี่นี่ พี่ไปเดินกับผมดิ เฮ้ยสวยลิงสวยลิง ดักเองดักเอง เอาไม่โดน เฮ้ยพี่เมธอย่าเดินมาตรงนี้ บอกแล้วโอ้ผมหลุดทีเดียว ไม่นะทีมใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนถอยมา เฮ้ย โอ้ผมหลุดที ใจเย็นใจเย็นเกมเรามันยังพลิกได้เพื่อนรักเมย์ไปเล่นกับผมดีกว่า ไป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  เลื่อนน้อยแต่เราจะไม่ท้อต่ออุปสรรค โอ้เขาหลบเขาหลบ เขาหลบเขาหลบเดี๋ยวดูก่อนเอ้าฝั่งเขาไม่มีใครลง เดินเลยเดินเลย ไปโดนโดน โดนอ่ะอ่ะอ่ะไงล่ะไงล่ะ มันเสือ โดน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  โอ้พี่เมย์ฉีดฉีดไม่โดนฉีดช้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตีตีมังกรต่อตีมังกรต่อ กดอันนี้เลย พี่ไม่ได้กับผมดีกว่า อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้สุ่มอันนี้สุ่ม อันนี้สุ่มเพื่อโดนเพื่อโฟกเราเดินไปช่วยล่างได้แหละพี่มาช่วยล่างดีกว่า เลนบนเราสู้ได้เลนล่างเราสู้ไม่ค่อยได้ ดูโอ้ดูไม่โดนเสียดายป่ะ สามวิสามวิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ห้าวันจ้าห้าวันจ้า หลบหมดหลบหมดหลบหมด อย่าเต็บจุก นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ ห้าหรอห้าหรอ เจอแก๊กข้าวไปดิ วิ่งตามเพื่อนผมอย่างนี้ได้เช่นไร ไม่ชอบเลยไปล่าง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  ไปกลางไปกลางก็ได้ไปไปล่างดีกว่าพี่ พี่เมธ เออพี่พี่เอาคลิปก่อนก็ได้เดี๋ยวผม ช่วย carry ก่อนไฟหนึ่ง carry เราจนแล้ว พี่ carry มาพี่ carry เอาเร็วเร็วเลย ตามไปชอบเลย ขู่ขู่เฉยไม่มีดึง โดนโดนโดน โดน ตามมาสวยเสียฟิกเลย แต่ได้คิวก็คุ้มอยู่ ไปไปไป เฮ้ย เดี๋ยวผมตีมันก่อนเลย อุ้ยโซสั้น สามวิ เอ้ยเอ้ยช่วยป่ะช่วยป่ะ โดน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 มาเลย เอาหน่อยหน่อยหน่อย สวยเอากลาง เกมนี้มันชิวอย่างเงี้ยแหละเมื่อมีแบบแก๊กมือดีอ่ะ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  ตอนนี้ตอนนี้ สวย ให้มันได้อย่างงี้เซ่ นี่มาดักอยู่นี่แหละเดี๋ยวเขาก็มา ขอดึงผู้หญิงสักคนหน่อยเถอะ แบบแก๊กจะได้มีอะไรแบบ ติด เอ้ยเอ้ย นี่อะไร เดินแก๊กสังหาร รอรอรออยู่ตั้งนาน ไม่ไม่ได้เดินมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ๊ยไม่โดนว่ะ โดนโดนตาใต้คนนึง อ้ามีเครื่องตกเครื่องตก นี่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  อุ้ยไม่โดนว่ะ ขอโทษว่ะโทษว่ะลูกพี่โทษว่ะเอ้ากดผิดกดขอบคุณเฉยเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ออกรองเท้าเดินแก๊งน่ารักเกิน โดน เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียฟิกเสียฟิก เมื่อกี้ที่ผมแบบ ผมไม่ได้อันตีไงผมเก็บเอาไว้กะจะรอ รอบอกนี่ไง สวย เอาเลยเอาเลยเอาเลยมิโลมิโล มิโลมิโลมิโล
お前はもう死んでいる。
นี่ เป็นไงเป็นไงฟิกดึงฟิกดึง ไอ้ฟิกเครื่องตกเครื่องตก ไงโดนฟิกดึงไม่ได้ เฮ้ยไม่โดน ดึงแล้วดูด รอนาคอส ป้อมเอ้าดึงไม่มา สวยไม่เป็นไร จบเลยจบเลย โอ้เกมมันเก้าทีเองว่ะ ฆ่าก่อนฆ่าก่อน โอ้ยดึงไม่โดนอุ้ยอับอายอับอายอับอายหนีหนีหนี มี skill อ่ะ อย่ายุ่งกับพี่ผม อุ้ยดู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 หนีไปหนีไป เฮ้ยดูตอนผมตายดิ โหตายตัวเดียวเองเอ้ยเด้อไงแบบ นาตาย่าเดินกับผมตั้งแต่ต้นเกมมันนาตาย่าสกอร์หกหนึ่งเลยอ่ะ เอาไปโหดไปแก๊กตัวเนี้ย ผม assist สิบแล้วอุ้ยนาตาย่า assist สิบเอ็ดเลยเหรอวะ ได้เล่นตัว main ลูกพี่แบบ สิทธิ์โน้นหนึ่งอย่างผมมาต้องฝีมือคลายคล้าวลูกพี่อย่างผมของแน่นอน เฮ้ยมานี่ดิพี่ อุ้ยเยอะเยอะเยอะ ถอยไปถอยไปถอยไป ไม่มีไม่มี เฮ้ยโทรเราโดน โหผมบอกช้าไปว่ะนี้ผมผิดเองแหละ ผมรู้ไงว่าเขาเดินไปผมไม่ได้บอก อันนี้ผมพลาดเองโทษโทษโทษ ได้บอลสวยๆ ดึงโดน ดูดดูดอ่ะอ่ะอย่างที่สิบสองแล้ว จัดการเลยจัดการเลย ดึงเดินดึงเดินอ่ะเดินเข้าเลยดึงเดินเออ อ่ะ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 เดี๋ยว เอ็ม วี พี ไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวรอดูเลย เดี๋ยวรอดูเลย เอ็ม วี พี มันก็ต้องเป็นของ เอ็ม วี พี มันต้องเป็นของแบบ เอาคะแนนอันดับสามเหรียญเงิน support ไงเดินคู่กับผมก็ต้องได้ เอ็ม วี พี อยู่แล้วป่ะ แบบลมชงดีอะไรเงี้ย อุ้ย ชงจน mage ได้ เอ็ม วี พี โหดไปเป้าไอโอโหดไปเป้า ทุกคนดูเแก๊กนี่ครับแบบลองจากกายหงิดก็คงไม่มีใครที่ทำได้แล้วล่ะจากผมเนี่ยแบบ โอ้ต้องแบบผมลงแข่งกับพี่กายพี่กายคงแบบนั่งชิวๆแบบแคะฟันแล้วแบบดูผมเล่นแก๊กแบบเวอร์วังอลังการอะไรเงี้ยชงจน mage ได้ เอ็ม วี พี คิดเอา ทุกคนแบบไม่ต้องตัดสินผมเยอะเลยผมชง mage จนได้ เอ็ม วี พี แล้วผมได้เหรียญเงินด้วย คิดเอาโหดแค่ไหน โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ อย่าให้ลูกศิษย์กายหงิดโนหนึ่งคนนี้ได้จับแก๊กแค่นั้นแหละ